สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ลุงช่างและป้าแปลงผักทุกคนนะคะ นางฟ้าก็ยังอยู่นี่แหละนะคะทำงานเยอะนะคะ วันนี้นะขอมาพูดถึงอีคนแบบ อีคนที่ไม่ใช่คนแล้วอ่ะ FC รู้สึกว่า ป้าแปลงผักจะออกมา แค่สั่งสอนสันดานของมันนะ เพราะตอนนี้มันเหมือนมันตกหลุมนรกหรือเปล่า ตอนนี้มันตกหลุมนรกแล้วนะคะ FC คือมันเหมือนวิญญาณล่องหนแล้วอะ วิญญาณชั่วร้ายที่เข้าไปสถิตอยู่ในร่างกายของมันนะ ทุกวันนี้มันไม่ใช่คนแล้วนะ FC ดูการกระทำนะคะของสองตัวนะอีเท่าทารกอีกตัวหนึ่งนะคะแล้วก็อีสันดานนี่อีกตัวหนึ่งนะคะ หมาตัวไหนก็ไม่รู้นะที่เดือดป้าแปลงผักมากๆเขาออกมาสั่งสอน ใช่ไหม พอออกมาสั่งสอนตัวเองรับไม่ได้ตัวเองโกรธมากโกรธมากโกรธมาก ซึ่ง คนอื่นพูดไม่โกรธนะจ๊ะ แต่เมื่อไหร่ป้าแปลงผักออกมาพูดเนี่ยนางนะคะดิ้นแตกปิ้นเลยนะคะ FC นะคะ ก็เพราะมึงสันดานไง ถ้าไม่ใช่ญาติพี่น้องกันนะ ป้าคงไม่ออกมาตักเตือนหรือว่าดึงสติมึงหรอกกูจะบอกให้ เขาบอกว่า คนดีแก้ไขยังไงก็เชื่อพี่แต่คนเหี้ยคนละยำแก้ไขยังไงมันก็แก้ไม่ได้หรอกเพราะคนรอบข้างที่อยู่เนี่ยมีแต่พวกชั่วๆทั้งนั้น FC ไม่สามารถดึงสติอีเวนนี้ได้หรอก จริงๆให้ป้าพูดให้ตายมันก็ใส่ร้ายก็เหมือนที่ป้าออกมาไลฟ์สดออกมาเขียนแคปชั่นน่ะที่บอกว่า ดีกับหนีตามอ่ะมันไปว่าป้าใช่ไหมคะ มันไปว่าป้าว่าป้าเนี่ยไปแย่งผัวชาวบ้านหรืออะไรประมาณเนี้ย นะคะแต่ก็ดีกว่าคนวิ่งตามผัว วิ่งตามผัว ไปเอาผัวมาอยู่ด้วย <laughs> ประมาณนี้หรือเปล่านะเพราะว่านางฟ้าก็ไปอ่านอยู่เหมือนกันที่ป้าเขียนแคปชั่นนะคะ FC เพราะมันไปดูถูกเหยียดหยาม นะคะคือเขาออกมาสั่งสอนมาดึงสติมันเนี่ยให้มันเนี่ยนึกถึงพ่อนึกถึงแม่ไม่ใช่เอาพ่อเอาแม่ไปให้หมารับใช้ของมันเหยียบกระทำย่ำยีพ่อกับแม่ ตากับยายถึงจะมีปัญหา แต่ป้าไม่เคยเหยียบย่ำพ่อแม่ นี่แหละคือบารมีของลุงกับป้าที่ได้แสงจากพ่อจากแม่แสงที่มานะช่วยเกื้อหนุน ให้ลุงกับป้าเนี่ยได้มีแต่ความเจริญงอกงามไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่เพราะป้าไม่เคยเหยียบย่ำพ่อแม่ลุงไม่เคยเหยียบย่ำพ่อแม่แต่ไม่เหมือนหมาบางตัวนะที่คาบข่าวพ่อกับแม่ไปให้อีหมาละยำเนี่ยมาเหยียบย่ำพ่อแม่ตัวเอง ผลสุดท้ายทนไม่ได้ สิ่งและก็พฤติกรรมที่มันกระทำแล้วป้าออกไปสั่งสอนมัน เพราะว่าถ้าไม่ใช่พี่น้องที่ออกมาทางเดียวกันป้าก็คงไม่ไปสั่งสอนหรอก ถูกไหมคะ FC ถ้าเป็นเราเนี่ยเราก็ต้องออกไปสั่งสอนนะคะเพราะมันระยำขนาดนี้เราก็ต้องสั่ง เป็นไงล่ะ พอป้าแปลงผักออกมาสั่งสอนออกมาพูดออกมาเตือนสติหรือว่ามาดึงสติอีเวนเนี่ย ตัวเองรับไม่ได้ในสิ่งที่ป้าออกมาเตือนสติ ผลสุดท้ายก็ไปด่าป้าไปว่าป้าเกี่ยวกับเรื่อง ไปแย่งผัวชาวบ้านไปอะไรประมาณเนี้ย คือไม่สมควรที่จะพูดหรอก ถูกไหม เขาออกมาพูดเขาออกมาแนะนำตัวเองออกมาสั่งสอนตัวเองก็น่าจะฟังสิเพราะว่าอีนี่มันไม่เอาใครอยู่แล้ว FC ผลสุดท้ายมาด่าลุงด่าป้ามาด่าลุงด่าป้าว่าอย่าไปเสือกเรื่องของมันประมาณเนี้ย นะ ที่มีได้ทุกวันนี้เพราะว่าน้องเสียชีวิต กูว่าไม่จริงหรอก ที่อยู่มาได้เพราะอะไรก็เพราะปากมึงไงที่ไปใส่ร้ายป้ายสีเขาไงอีเวน มึงไปใส่ร้ายป้ายสีว่าเขาอย่างนั้นเขาอย่างนี้ ถูกไหม นั่นแหละสิ่งที่มึงพฤติกรรมที่มึงแสดงออกมานะ ใส่ร้ายแล้วก็ FC มีความสงสาร เพราะว่า FC ไม่อยากเห็นใครกระทำหรือลุงช่างเนี่ยถูกประหารชีวิตโดยที่ถูกใส่ร้ายป้ายสีจริงหรือไม่ FC ถูกไหม เพราะมึงมันชั่วไง คนชั่วเนี่ยเข้าใจคำว่าคนชั่วไหมใส่ร้ายป้ายสีเขาไปทั่วถามว่าทำไมทุกคนถึงรังเกียจรังงอนคนอย่างพวกมึงและก็คนอย่างมึง ก็เพราะสันดานเร็วๆที่ชอบใส่ร้ายคนอื่น มันถึงได้เป็นแบบนี้ คำสาบานนะที่ลุงช่างสาบานเนี่ยมันกำลังเข้ามาแล้ว มึงเตรียมรับกรรมของมึงเถอะกูจะบอกให้ ไม่ต้องไปนั่งว่าเขาหรอกว่าที่ได้ดิบได้ดีถ้าคนได้ดิบได้ดีถูกสังคมตาหน้าว่าฆาตกรนะกูถามมึงหน่อยสิคำเดียวว่าใครบ้างมีความสุขและถ้าคนอย่างมึงถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกว่ามึงอะไปฆ่าคนโน้นฆ่าคนนี้ตายอะกูถามมึงหน่อยมึงจะมีความสุขไหมกับสมบัติที่ได้มาเนี่ยกูถามมึงหน่อยสิ เลวไม่พอนะ หน้าตาอัปรักษ์แต่จิตใจแม่งโคตรต่ำซำเลย ชั่วช้า กูฟังแล้วแม่งโคตรเกลียดขยักขยงคนอย่างมึงอะจริงๆกูโคตรเกลียดเลยอะ ขนาดแม่พ่อแม่ตัวเอง ยังเอาข่าวไปให้อีหมารับใช้ที่มันแก่งักอะออกมานั่งเหยียบพ่อแม่ตัวเอง ป้าแปลงผักเนี่ยเขามีหัวใจ จิตใจที่เขาโอบอ้อมอารีให้กับพ่อกับแม่ เขาออกมาปกป้องพ่อกับแม่เขา เขาก็อยากจะสั่งสอนคนอย่างมึง เพราะว่าคนอย่างมึงเนี่ย มันไม่ได้เป็นคนแล้ว อีพวกใจยักษ์ใจมารคนอย่างมึง เห็นพ่อแม่ ถูกกระทำย่ำยี แต่ไปขอบคุณไปให้กำลังใจคนที่กำลังด่าพ่อแม่ตัวเอง เขาเรียกว่าสาร เลว กรรมอ่ะมันไม่ตามมึงไปชาติหน้าหรอก อีขี้เหร่ กรรมมันตามมึงชาตินี้แหละ มึงรอชดใช้กรรมที่มึงไปใส่ร้ายป้ายสีเขาเถอะ สิ่งที่มึงใส่ร้ายป้ายสีไม่ได้บอกว่าโอ๊ยไม่มีฝาบ้านที่มึงมีทุกวันนี้ก็เพราะอะไร นะเพราะคนเสียชีวิต มึงก็เหมือนกัน ขนาดลูกมึงตาย มึงยังไม่ใยดีลูกมึงเลย กูถามจริงเถอะ จิตใจมึงทำเหี้ยส้นตีนด้วยอะไร กูอยากรู้แค่นั้นแหละ จิตใจมึงทำด้วยอะไร มึงไม่เคยร้องไห้สักแหมะหนึ่งมึงไม่เคยขึ้นไปตามลูกมึงด้วยซ้ำ แต่มึงอะไปใส่ร้ายคนอื่นเขา ให้เขารับความเดือดร้อนไปใส่ร้ายป้ายสีว่าเขาเป็นฆาตกร อิสารเลว อีกไม่นานหรอก กรรมจะต้องตามมึง ไม่จำเป็นต้องชาติหน้าหรอกชาตินี้แหละ